กุนซือของสหรัฐเนี่ย เก่งมาก หน้าฉากดูเหมือนกับจากคุณทำก็ทำมั่วๆนะแต่จริงๆเขาไม่มั่วสักเรื่องเลยนะเขาเรียงกันมาเป็นระดับเลยนะ A มา B B มา C C มา D เลยนะแล้วสลับกันด้วยนะ น้องสังเกตดู เพราะตอนนี้จีนรู้แล้วครับว่าสหรัฐเนี่ยแก้เกมฉันได้แล้ว จีนใช้ทองคำ จากกะจะเอาเงิน de-dollarization ขายดอลลาร์มาซื้อทองคำ ถูกไหม คนก็อาจเคยถามผมว่า คุณสุวัฒน์ ทำไมจีนน่ะไม่ขายดอลลาร์แล้วมาซื้อหยวนเป็น reserve ทำไมไปซื้อทองคำแทน เพราะหยวนเนี่ย มันไม่ใช่สกุลเงินที่เสรี มันไม่สามารถจะทำหน้าที่แทนดอลลาร์ได้ สหรัฐเอาอะไรมาสู้ตอนนี้เอา stable coin stable coin เนี่ย คือคริปโต ที่เอาดอลลาร์มาค้ำ ถูกไหม แปลว่าถ้า stable coin demand ขึ้น ราคาขึ้น payment system ใช้ stable coin เยอะๆแปลว่าอะไรครับแปลว่า demand ดอลลาร์ขึ้น แปลว่า demand คริปโตขึ้น2อันพร้อมกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมคริปโตถึงขึ้น อันนี้จีนตอนนี้ ชื่อหยวนแต่ไม่หยวนแล้วครับตอนนี้ไม่เอาแล้วไม่ยอมหยวนแล้วตอนนี้นะ สิ่งที่จีนคิดคืออะไรครับ เฮ้ยตอนนี้เราเริ่มเสียเปรียบเกมนี้ละไม่ได้ละ เราต้องทำไงครับเราต้องเอาเรื่องอื่นมาสู้ละ นะเราจะแบบใช้เกมแบบ อะไรเกมลับอ่ะไม่ได้ละรับมากไม่ได้ละเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้ถ้าเกิด stable coin โตไปเยอะๆนะ เชื่อผมมาจีนจะเดือดร้อนเลยนะ เพราะมันกลายเป็นว่าสหรัฐจะยึดครอง payment system กลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วเหมือน SWIFT อ่ะ แล้วสหรัฐก็จะแก้ปัญหาเรื่อง de-dollar ได้แบบเบ็ดเสร็จไปเลยคราวนี้